สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่างยูเช่นเคยครับเรามาดูค่ายของ Isuzud-max นะครับรถคันนี้เป็น รถปี 2006 นะครับเป็นตัวต่ำนะครับเป็น SLX นะครับ เป็นเครื่อง common rail นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาการกันเลย มาดูค่าเกจกันนะครับ เดิมทีรถคันนี้ ไม่มีน้ำยามานะครับแต่ช่างยูเติม test นะครับ เติม test เพื่อที่จะหาจุดรั่วนะดูระบบว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานไหม ค่าเกจครับ suction 10 PSI ครับ high side อยู่ที่110หน่อยๆครับผม ประมาณ118นะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูจุดรั่วเดี๋ยวเติมน้ำยาเข้าไปสักหน่อย เดี๋ยวเรามาดูจุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดรั่วนะครับบริเวณ แป๊บแอร์เล็กที่จะไปเข้า receiver dryer นะครับตรงนี้เลยที่เสียดสีคือจะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ กับแผงแอร์นะครับที่ นี่นะครับ ทำให้เกิดรอยรั่วนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นช่างยูต้องถอดออกมาดูนะครับว่า อาการจะหนักไหมนะครับถ้าไม่หนักก็จะเชื่อมให้นะครับ รถคันนี้เข้ามาน้ำยาหมดนะครับรั่วอย่างนี้ถ้ารั่วด้านนอกนี่คือจะหมดเลยนะครับกรณีที่มีการเสียดสีนะครับ อันนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามทางเพจ ร้านนะครับซ่อมแอร์รถยนต์ ร้านยูออโต้แอร์นวนครนะครับนี่เลยเข้ามาจากรังสิตนะครับ อันนี้ก็ จะทำการ รื้อตู้แอร์ด้วยนะครับเพราะว่า วัดความแรงลมนะครับที่ได้ผมให้ดู อยู่ที่ 9.9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เปิดเบอร์สุดนะครับเบอร์ 4 นะ มาดูกรองแอร์กันสักหน่อยครับแอร์ก็สกปรกเอาเรื่องครับ รถไม่สอบถามลูกค้าว่าทำแอร์ล่าสุดตอนไหนนะครับลูกค้าบอก2 ปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นได้เวลาพอสมควรนะครับ เลยระยะมานะ ผมให้ดูเลย ว่ามันค่อนข้างจะสกปรกนะครับ ความเย็นก่อนแก้ไข 29.4 องศาเซลเซียสครับ มาดูการถอดตู้แอร์ครับ เดินเข้ามาเลยครับเพื่อน ดูตู้แอร์ครับ สภาพตู้แอร์หลังจากถอดออกมาแล้วนะครับ2 ปีนะครับไม่เคยถอด เดี๋ยวเราจะทำการอัดลมเช็ครั่วให้ครับถ้าไม่รั่วก็ล้างไปครับ จุดรั่วนะครับนี่เลย จะเป็นบริเวณนี้นะครับ ไม่โฟกัสเลย นี่เลยครับจุดรั่ว ฮะบัง บริเวณปลายน็อตนี่นะครับ ขั้นตอนการรื้อแผงคอนเดนเซอร์ครับคันนี้ก็ถอดอินเตอร์นะครับ แล้วก็เพราะว่าตำแหน่งไดเออร์ แล้วก็ตำแหน่งที่เราอันนี้มันติดนะครับ ที่แป๊บแอร์จากแผงเล็กเข้าไดเออร์นะครับเป็น in นะครับ in เข้าแผงคอนเดนเซอร์มันจะติดกับคออินเตอร์นะครับก็เลยต้องถอดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็ตัดคานมาเรียบร้อยนะครับนี่ ไม่มี มาดูแผลนะครับแผล นี่เลยนะครับ จุดที่เสียดสีนะครับกับอินเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะทำการเชื่อมให้ครับ ตู้แอร์ก็อัดลมเช็ครั่วนะครับก็ไม่รั่วนะครับเดี๋ยวจะทำการล้างให้นะครับ หลังจากล้างก็จะเช็คอีกทีหนึ่ง อัดไปที่300 PSI ครับถ้าไม่รั่วก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไปแล้วเลย มาดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านหน้า ผมไปด้านข้าง เห็นไหมน้ำดำปะ ซูมไปใกล้ๆนะโอ้โห ดำมากครับผม ล้างตู้แอร์นะครับดำมาก ครับผมนี่ก็ฉีดน้ำยาดับกลิ่นนะครับ จะได้กลิ่นสดชื่นนะครับ ครับหลังจากล้างเสร็จนะครับช่างยูก็ทำการจุ่มน้ำนะครับดูคราบ จะให้ดูว่าคราบหลังจากนี้ต่างหากแบบใช้เครื่องฉีดล้างนะครับ ล้างไปนานพอสมควรนะครับนี่ก็ ใช้น้ำยาดับกลิ่นเรียบร้อย นี่ก็มาดูคราบฝุ่นนะครับจะเห็นว่ายังคงมีนะครับเยอะเลย อันนี้ก็ต้องเขย่าเขย่าออกจนแบบให้ออกมากที่สุดหรือว่าให้หมดเลยนะครับดูครับ คราบฝุ่นครับเยอะมากครับ นี่ก็อารมณ์เช็ครั่วก่อนนะครับนี่300 PSI นะครับ310นะประมาณนี้ <coughs> ก็ไม่รั่วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ล้างให้สะอาดจุ่มน้ำเขย่าเขย่าให้ออกนะครับแล้วก็จะทำการประกอบนะครับโอเคครับ ครับตู้แอร์ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดู อะไรที่จะเปลี่ยนนะครับก็มีไส้กรอง receiver dryer นะครับ เปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลหรือว่าทุกครั้งที่เปิดระบบนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ดูดความชื้นภายในระบบนะครับ ฟิลเตอร์กรองแอร์นะครับ โปรเทคครับคุณภาพแล้วก็เติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบนะครับกรณีมีการรั่วซึมนะครับเป็นตรงเบอร์นะครับเป็น ซันนูโก้ PB 100นะครับอันนี้คุณภาพเยี่ยมนะครับถ้าใครมองหาอยู่แนะนำนะครับตัวนี้ใช้ดีมาก โอเคเดี๋ยวทั้งหมดนี้ช่างยูจะใส่เข้าไปให้ลูกค้าครับ ติดตามชมครับ O-ring เก่านะครับ O-ring ใหม่ครับคุณภาพนะครับเป็นยางนอกครับผม มาตรฐานสูงครับทนความร้อนโอเคครับ ดูขั้นตอนของการอบโอโซนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่ฟิลเตอร์กรองแอร์เรียบร้อยนะครับ ดันเข้าไป ก็ใส่ฝาปิดนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ วอร์มเครื่องนะครับ อันนี้แปลงเป็นพัดลมไฟฟ้ามาเรียบร้อยครับ suction อยู่ที่25 PSI ครับ high side อยู่ที่190ปลายๆครับ ความเย็นในห้องโดยสารครับ 7.6 องศาครับ ลดลงต่อเนื่องนะครับ ความแรงลมอยู่ที่ 26.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลังจากแก้ไขครับ คันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ส่งงานครับผม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปครับ เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ
ส่งงานครับ D-Max 06 ครับผม